ข่าวการเสด็จพระราชดำเนินของพระเจ้าแผ่นดินและพระราชินีในทินต่างๆได้นำความปีติมาสู่หัวใจคนไทยที่จะได้มีโอกาสมารอารับเสด็จเบื้องหน้าคือสิ่งที่ชาวบ้านต่างตรเตรียมของที่ดีที่สุดมาทูนก้าทูนกระหม่อมถวาย ตามแต่กําลังจะสรรหามาได้ก็เวลาเสด็จออกไปทรงเยี่ยมราษฎรตามต่างจังหวัดนะคะราษฎรเขาคอยเฝ้ารับเสด็จคนจนๆเขาไม่มีอะไรแม้แต่จะกินเขายังไม่มีจะกินเลยเขาก็ไปเก็บแมลงทับที่หล่นอยู่ตามพื้นดินนะคะปีกมันหล่นทิ้งตัวตายอยู่ตามพื้นดินน่ยมาร้อยเป็นพวงถวายพระองค์ท่าน สีเขียวมรกตแวววาวเป็นที่ต้องพระราชารือไทยสมเด็จพระบรมราชินีนาถจึงมีพระราชดำริให้นำปีกแมลงทับที่ตายแล้วมาเป็นวัสดุในการสร้างสารรค์งานศิลปาชีพท่านทรงเลี้ยงแมลงทัพเองทรงดูการเจริญเติบโตของเขานะฮะว่าไวเขามันจะเป็นยังไงและมันกินใบไม้อย่างไงทรงศึกษาเอง ทุกๆอย่างที่เกิดใน,นผืนแผ่นดินไทยไม่ทรงละเลยไม่ทรงจิตให้สิ่งเหล่านี้ผ่านสายพระเนตรไปเลยฉะนั้นปีกมแมลงทับเหล่านี้ก็ทรงหยิบออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์กับแผ่นดินกับประเทศชาติค่ะควางมงดงามจากปีกมแมลงทับที่ร่วงหล่นและดูไร้ค่าวันนี้ได้กลายเป็นงานศิลปะประดับประดาให้ผลงานประณีตศินชิ้นเอกดูงดงามล้ำค่าเป็นเอกลักษณ์ของแผ่นดินสืบไป